ในเมื่อหนูรู้จักกันมาเป็นสิบกว่าปี วันนี้เราจะเล่นเกม เกมนี้มีชื่อว่า
อ่า
ทัชใจ
ทัชใจ
ทัใจ
เราจะให้คนหนึ่งเนี่ยนะปิดตา
ครับผม
อีกคนหนึ่งเนี่ยต้องหาหัวใจทีนี้เดี๋ยวเราเนี่ยพี่นี้เราจะเป็นคนที่แปะหัวใจทิ้งไว้
อ๋อโอเคเขาเล่นด้วยกันใช่ไหม
เขาเล่นด้วยกัน
เราแปะหัวใจ
แล้วแปะหัวใจไว้
ไว้ตรงไหนก็ได้ของคนหนึ่ง
อ่า
อีกคนหนึ่งปิดตาและหาว่าเราแปะอยู่ตรงไหนอ๋อ
เออปิดตาหาใจนี่แหละเกมทัชใจอ่ะขออุปกรณ์หน่อย
โอเค เออ เออ
เดี๋ยวเราจะเล่นกันคนละรอบใครก่อนดี
อ่าเอาผมก่อนก็ได้ครับ
โอเคพอก่อน
เอาลูกเลือกสีเลือกสีที่ปิดตาก่อน
อ่ะนี่ก็ได้ครับ
ปึ๊บอ่า
อ่า
นี่ครับขอบคุณครับ
อ่ะลูกอ่ะ
อ่าถ้าไม่ปิดไม่ได้แปะเราปิดให้กันปิดให้เขาหน่อย
มา มึงดื่มเพิ่มเหรอ
อ่า นี่กี่นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
เฮ้ยถูก
ไอ้บ้าเขาไม่ได้ชูก่อนให้ทายไอ้นี่น้องทายก่อนค่อยชู โอ้ย
โอเค
ครับผม
โอเคนะ
ปิดตานะเดี๋ยวเราจะแปะหัวใจ
เอาล่ะ พี่จะแปะหัวใจที่บุ๊กนะพี่ตั้มเรามาช่วยกันแปะ
อ๋อแปะที่ตัวบุ๊กโอเคเข้าใจแล้วครับ
อ๋อแล้วผมก็เหมือนแบบ
วิบ
ทัชจับไปเรื่อยแล้วก็หายเจอใช่ไหมครับอ๋อ
ชายหายเจอแค่นั้นลูก
อ่า
ได้ครับ
เอาแปะเลย
อ่าบุ๊ก stand
บุ๊ก stand stand up
ครับ
เราจะแปะทั้งหมดสิบดวง
อ่า
เพราะฉะนั้นฟอสจะต้องหาให้ได้สิบดวงนะลูก
ได้ครับผม จะพยายามเต็มที่ครับผม
อืม
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
พร้อมฟอสมายืนนี่พี่นี่พี่นี่ช่วยอ่ะโอเค
ได้ครับ
เอานะตอนนี้นะ
อยู่ไหน
สิบดวง
อ่ะบุ๊กอยู่นี่นะ
อยู่นี่อยู่นี่
อ่า
จับเวลาถอยหลังหนึ่งนาที เริ่มไป
มันต้องค่อยๆลูกหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแล้วอ่ะหนึ่ง เอามาเอาไว้ที่พี่นี้อันไหนหาได้แล้วมา
คำมั่วเลย
สองอ่ะสอง
สอง สามสี่
เออสามสี่สี่เว้ย
โอ้
สี่แล้วเหรอ
สี่แล้ว
อันนี้ถือว่าออกแล้วนี่ถือว่าออกแล้วอะ
ห้า
ลงหน่อย
โอ้
เฮ้ย
ลงหน่อย
มึง
ลงหน่อยลง
มึง
ลงหน่อยลงหน่อยขึ้นหน่อยลง
หน่อย
ไหนวะ
กลาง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 
ลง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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไหนอะ
เฮ้ยแต่ผ่านผ่านหลายรอบมาก
ขึ้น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  นี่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 เอาดิ
กลางกลางเลยกลางกลางเลยกลางกลางอ่ะเฮ้ย
เออ เฮ้ย
ไหนอะไหน อยู่ไหนนี่
เกียร์แล้วอ่ะ
อะไหน
ไอ้ปอน ลากลากลากสุดเลยเพื่อนลากสุดเลย
ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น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 
ขึ้น
ไหนวะ
หมดยังแปดเจ็ด
นี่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 
ใกล้แล้ว
หก
ถึงแล้ว
ห้า สี่
หมดยังอ่ะหน้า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 
สาม สองหนึ่งหมดเวลา
โอ้ยเสียวเหลือเกิน
ได้กี่อันอะ
ได้ทั้งหมดเดี๋ยวนะพี่นีนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดใช่
แปด
อ๋
อยู่นี่สองครับ
อ่าได้แปดหัวใจ
อโห
ถือว่าทำได้เยอะเลยแปดเต็มสิบคะแนน
เออ เดี๋ยวเราดูฝั่งนั้นบ้าง
โอเค
เราก็
มา
ค้ำค้ำซะเยอะเลยผมหาไม่เจอ
ถึงเวลาบุ๊กปิดตาลูก
ครับ
เขาดึงไว้ให้ละ
โอเคอ่ะปิดนะ
อ่ะ
ครับ
ปิดนะนะโอเค
ปิดก่อน พี่นี้พี่นี้ติดก่อนนะลูกนะ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะฟังนะตรงนี้เดี๋ยวน้องปิดให้ก็ได้เออ
แน่นอนเลย
ก็น้องไม่บอกพี่นี่ เอาล่ะ พร้อมนะลูก
ครับอยู่ไหนก่อน
อยู่นี่จ้ะ
พร้อมแล้วจับเวลาถอยหลังหนึ่งนาที
เริ่ม
เริ่มไป เอ้ย
หนึ่งครับ
หนึ่งเออ
เออ
<laughs> บอกแล้วว่าเสียว
สอง
สอง
เออ
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะ ไหนวะสาม
เออ
กอดมันต้องแบบ
โอ้โหเต็มเลยตรงนี้
สี่
มาติดเลยตรงนี้
ห้า หกเฮ้ย
ครั้งดูให้ทุกซอกทุกมุมนะมันผ่านมาแล้วเมื่อกี้มันผ่านไปแล้วอ่ะมันผ่านแล้วแต่บางทีมันแบบ
เฮ้ย
เออ
ไหนวะฟอสไหนวะ
ทำให้ทำให้
ลงขึ้นลงขึ้นลงหรือขึ้น
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้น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 
ขึ้นขึ้นอีกเหรอขึ้นอีกเหรอ
ขึ้น
หัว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 
ลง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 เออ
อ๋อดีดีดีเจอแล้วเจอแล้ว
ลงลงอีกลงอีก
สี
เฮ้ยเจอแล้ว
ลงอีก
่สาม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สอง
ลงอีกลงอีกลงอีก
หนึ่งหมดเวลา
เอ
กี่ดวงพี่ดีนับก่อน
หมดไหม
หนึ่งสองสาม
สองสาม
สาม
สี่ห้า หก
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้า
อุ้ย
แปดดวงเท่ากันสิเพราะว่า
อ๋อ
อ๋ออยู่ข้างหลัง
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่
หนึ่งและสอง
เออ
โอ้
สอ
เท่ากัน
ง
ยเท่ากันเลย
โถ